นี่ Shadow ขอร้องละเลิกหัวรั้นสักทีพวกเราต้องการให้นายช่วยนะ
อย่ามา ยุ่งกับฉันนะโซนิก ฉันไม่มีเวลามาเล่นเป็นเด็กโง่ๆแบบนายหรอกนะ
Shadow นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นลิ้นนะตอนนี้นายสนใจแต่ตัวเองเหรอนายคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่เธอต้องการอย่างนั้นเหรอ
นายกำลังพูดถึงใครกันฮะ
มาเรียไง ฉันก็ลองหมายถึงมาเรียและคำขอของเธอไงล่ะเพราะคนเก่งนายอยากจะให้โลกนี้กลายเป็นเถ้าถ่านไปเพราะคำขอของเธออย่างนั้นเหรอนายอยากจะให้เป็นแบบนั้นใช่ไหม
ฮะ หยุดเรียกชื่อเธอได้เรื่องไร้สาระสักที ฉันแค่ ทำ ต่อไปไม่ไหวแล้วไม่อีกแล้วโซนิก นายคิดว่าฉันไม่พยายามเหรอฉันพยายาม ผลักดันตัวเองฉันอยากให้เธอมีชีวิตอยู่อยากให้มีความสุข ให้ชีวิตเธอมีความหมายเหมือนที่นายทำอยู่ไง ที่เธอตายก็เพราะฉัน ถ้าฉันไม่ถูกสร้างขึ้นมาถ้าทุกอย่างนี่มันไม่ได้เกิดขึ้น ฉันพอแล้วกับคนอื่นที่ต้องมาตักเตือนฉัน มันคือฉัน คนที่ต้องชดใช้ความตายของเธอ ทั้งหมดนี่ ก็เพราะฉันและฉัน ฉัน ฉันพอแล้ว กับทุกๆอย่าง แม้กับตัวฉันเองโซนิก มันเจ็บปวดนะ
เฮ้ ฉันเข้าใจนะไม่เป็นไรนะพวก ฉันรู้ว่ามันเจ็บปวด